จะเป็นยังไงถ้าคุณขับรถคนเดียวในยามดึก วีระขับรถผ่านป่าสนในยามค่ำคืน ฝนตกปรอยๆ เขาเห็นเงาดำเล็กๆ วิ่งข้ามถนน เขาหยุดรถทันที ลิงเหรอ วีระลงรถดู มีเสียงใสเบาๆ ดังจากพุ่มไม้
พี่คะ ช่วยหนูหน่อย
เขาเดินเข้าไปดู พบเด็กหญิงตัวเล็กๆ นั่งสั่น เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เป็นอะไรมา ทำไมมาอยู่ที่นี่ หลงทางค่ะ กลัวมาก วีระใจอ่อน อุ้มเด็กขึ้นรถ เขามองเธอผ่านกระจกส่องหลัง ร่างกายของเด็กคนนั้น เริ่มเปลี่ยนเป็นลิงแก่ตัวใหญ่ ขนดำ ตาแดงโต ฟันเหลืองแหลมคม อยากได้เนื้อคนสดใหม่มานานแล้ว วีระกรีดร้อง รีบพุ่งรถออกตัว ตัวรถออกนอกเส้นทาง ชนเข้ากับต้นสนใหญ่ วันถัดมา มีคนมาพบรถและศพ ไม่มีใครรู้ว่า ในป่าสนแห่งนี้ ยังคงมีผีลิงโบราณที่หิวโหยเร่ร่อนอยู่